สวัสดีครับ ผมก๊อต chainatsound ครับ วันนี้จูนเสียงในรถ BM series 5 นะครับ ชุดเครื่องเสียง GroundZero ทั้งคันครับ DSP Rebec 12 Channel Super Tweeter ครับ ติดตั้งตำแหน่งหูช้าง แล้วก็ 6 นิ้ว GroundZero ครับ ประตูหน้า ตู้ sub bass 10 นิ้ว 2 ดอกนะครับ อยู่ท้ายรถ เดี๋ยวเรามาฟังดูครับ